สบายดีท่านผู้ชมทุกคนนะ มื้อนี้อยู่กับเพจ เอ็น จี เนาะ เพิ่งค่อยนี่ก็สิลงคลิป ฟรีไฟ ครั้งแรกใน YouTube เออ แล้วก็สิไปหยังนั้นมันเป็นหน้าทึ่งหน้าตลกนะ เพราะว่าที่ซุ่มทีมไปโหมด เออ เล่น ซี วี ซี สิทุ่มทีมไปแล้วว่าสิคิดตัวเขาว่า เป็นคนดังนะ จะแกล้งเขาว่าเป็นคนดัง ทั้งที่ YouTube มีคนติดตามหนึ่งคน <laughs> เผลอๆสิเป็นแม่กูซ้ำ กูละท้อ แล้วก็สิบ่เว้าหยังหลาย และสิแบบว่า เออ ไปแล้วสิคิดตัวเขาว่าเป็นคนดังแบบสิเปิดไมค์เว้าแบบว่า เอฟ ซี เข้ามาว่าให้เปิดไมค์ในเกมอย่างนั้นอย่างนี้ว่า เออ ให้เขาคิดว่าเราเป็นยูทูบเบอร์เนาะ ทั้งที่ YouTube เราบ่ได้ดังเลย เออ แล้วก็สิเขียนไมค์ในนี้คือ นี่ รัก เอฟ ซี เราจะเขียนนะ เขียนนะ รัก เฮ้ย ตกภาษา เดี๋ยว ให้มันแบบเวอร์เกินไปเนี่ย โอเค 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 รัก เอฟ ซี ทุกคนนะครับ โอเค ไปเลย ในโหมด ซี วี ซี นี่แหละ โอ๊ย ทำภารกิจดีกว่า <laughs> เพื่อจะเจอเด็กนะ <laughs> โอเค ท่านผู้ชม ตอนนี้ก็มาอยู่ในโหมด ซี วี ซี นะ มีคนขอมาว่าให้เราเปิดไมค์ในเกมเนาะ เออ ในช่องเขาว่าพี่เปิดไมค์ในเกมหน่อย ก็วันนี้ก็เปิดไมค์ในเกมนะ เพื่อเพื่อนเพื่อน
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อันมึง
กูรู้แล้ว
มึงลบเขาตึมเรานี่ก็ยกเกตไปบอกว่าเทก็
อันเดอร์เดอร์
กูจะลงก่อนเพื่อนวันนี้
มึงก็ลบเขาตึมเรานี่ยกเกตไปบอกกู
บ่บ่บ่
อืมอืมอืมเขาตลกตลกนะ
ขาด
ถอยก่อนมันสองคนนะ โอ้ มือมือมือ ไปเลยนอน จัดการมันเด้อ มันอยู่บนไหนวะ
ตัว อยู่อยู่อยู่
First blood.
เฮ้ย มึงลบแม่ลบแม่ลบแม่ เฮ้ย โอ้ ขอโทษหลายๆเด้อ อะไรวะ อีหยังอีหยังเบอร์สามซื้อจั่งใดเนาะบัดนี้
Double kill.
มันก็บ่น่าแต่ง
<laughs>
หนาว
โอ้ท่านผู้ชมตอนนี้ตายไปแล้ว เออ เอานี้
อะไร
นี่
ฮะ
ก็ท่านผู้ชมตอนนี้ก็ขำๆ
จ็อกกิ้ง
รู้สึกจะพาออกดิ
ขำขำนะ <laughs>
ปีนึง ตกแล้วแรงกู ตอนนี้กูบ่ขึ้น
จิโร่
ตกนะ
ล่มซะเดี๋ยว
ตกบอก
ล่มจะเข้า
เหมือนกับเขากดออกนะ
จะพาออกดิ หนึ่งศูนย์
อดทนไว้
ปัง
โอ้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 เปิดไมค์เนาะเปิดไมค์เนาะ <laughs> ท่านผู้ชม
First blood.
ตอนนี้คือตายติดเลยนะ <laughs>
ไปก่อน
เฮ้ยเป็นยูทูบเบอร์ที่
เฮ้ย
โคตรโคตรโคตรเวอร์อะ
Double kill.
เอ้า
Double kill.
อ้าว ว่างว่ะเฮ้ย ได้คือสอง ยาวอีก แล้วมันตอนแล้วหรอ
พูดอะไรไม่ออก
มาลอย เขาขึ้นแล้วแกมันเอาไอ้เก่งสุดในโลกเขา
เจ้าขึ้นแรงแกนได้ไงเพื่อน
ทำที่คนแก่
เจ้าอย่าขึ้นแรงแกนเนี่ย
โหลด เลยตั้งช่องต่าง
โหมดธรรมดาก็ให้มันได้ก่อน เจ้าอย่าเพิ่งขึ้นแรงแกนนะเจ้าเนี่ย
เล่น โอ้ แสน
อ่าท่านผู้ชมตอนนี้ก็ เล่นกากเกินไป
อะไรท่านผู้ชม ชมอะไรท่านผู้ชมอะไร ช่วย
First blood.
เราจะเอาคืนนะตอนนี้
อืม อืม อยาก
มันอยู่บันไดเนาะมัน
อยู่ตรงไหนไม่รู้ เพื่อน ไปเดี๋ยวใช่
นี่
คือเราเปิดไมค์ในเกมนะ แล้วมันไม่ได้ยินเสียงคนเลยนะ
นี่
เพราะว่าไม่ได้ใส่สายหูฟัง
นี่
มา
นี่
สวัสดีครับพี่น้องประชาชน
นะเหลือตัวเดียว
นี่
โอ้ยพ่อมึงตาย
Double kill.
เอาเฮ้ย
นี่ออกมา
เราจะประมาทมันไม่ได้เด้อนี่ ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยเจ้า
เจ้าเลยว่ะ
Double kill.
ชื่ออะไรเหรอ นะ หัวอยู่
ตอนนี้ท่านผู้ชมเราจะเอาคืนแล้วนะเอาคืนแล้วเอาจริงจังแล้วกู
โอ้ท่าน
นี่
กูหึนแล้ว
ผู้ชมอะไรท่านผู้ชม
นี่
ฮะ
นี่
กูหึนแล้ว กู
ฮะ
ท่านนี่กระจกเกี้ยนเหมือนกัน
หึนแล้ว <laughs>
ยี่ฟ้าออกเห็นเลย
เอาไอ้บอบอ
กระจกห้อง อยู่บนอยู่บนอยู่บน อยู่บนอยู่บน แสงแดง
สงครามบ่จบ อย่าเพิ่งนับศพทหาร
มันอยู่บนมันอยู่บนอยู่ ได้ อยู่บนมันอยู่บน บนบนบน เออตรงนั้นแหละเออ
First blood.
เฮ้ย
Triple kill.
โอ้กูเก็บนี่ เดี๋ยวล่ะ
<laughs>
เราเหรอ
โอเค โอเค
แต่เกมเพื่อนนะคะ
นี่
เล่นเกินคู่
โอ้ย
เอ๊ะ ไหนดิ
ออกแล้วเนอะ ออกแล้วเนอะ
คือตอนนี้ไม่อยากรู้ว่าจะชื่ออีหยังเนาะ
ออกแล้ว
เออออกเลย ยังบ้า แล้วมึงตื้อมากเหรอวะ
พี่
มากเหรอวะ
พี่รอผมหน่อย พี่รอผมหน่อยพี่
ที่เรามาที่ เชิญเจ้า
ขอเป็นลูกแอนพี่ได้ไหมครับ
ไป ไป เพื่อน
เจ้าที่
พี่ผมขอเป็นลูกแอนพี่ได้ไหมครับ ผมไม่รู้หน้าอะ
เมื่อเมื่อ
ผมขอเป็นลูกแฟนกับพี่ได้ไหมครับ ครับพี่ ขอเป็นลูกเขยกับพี่หน่อย
โอ้ย
เฮ้ย
เอาไปครับยา
ที่ไหน
First blood.
ไปครับยา
ไม่ต้องชุบเพื่อนมันก็ได้ โอ้ยใช่
กูเป็นลูกคนกูเป็นลูกแคนพี่ได้ไหมครับ
อยากคิดยาวพวก เลยสลิงสั่นคือ
พี่ตัวครับพี่
โอ้
ล้ม พี่ล้ม
Double kill.
หมาที่เจ้าเจ้า
เอาให้มันออก
แค่บุเกียว ก็คือเกี่ยว
Triple kill.
จะจับบุเกียว
แต่ครับพี่
โอ้ เพื่อจะจบเกมเนาะ อืม คือตอนนี้แบบ
อยากจบ
<laughs> ทุกคนฝากไปกดติดตามช่องเราด้วยเด้อ
ยัง แล้ว
ครับผม
ว่าชื่ออะไร ชื่อคนเด้อ
ช่อง เอช เอ็น จี เด้อ
ให้แม่มันมา
พี่
คนลาวเหรอ
พี่มัน พี่
ก็มัน
เอาไปครับ พี่เอาไป
เพื่อนคนนี้ใจดีใจดี เบอร์หนึ่ง แม่นบ่ เบอร์หยังวะ
คนไหนเนาะ
เบอร์สาม ใจดีแท้
ก็ทำไม่ได้ครับ
มันเล่นกับคนไหนเนาะ
มันรู้กันแล้ว
ล้มสอง
First blood.
พี่ล้มสอง
Double kill.
พี่พี่คนเจ็บพี่ มีคนล้ม โอ้จะตายพี่ มันตายวงมันตายวง
Double kill.
เอ๊ะ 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 โอเคท่านผู้ชม ยูทูบเบอร์ไงเรา
ช่องอะไรครับ
<laughs>
แต่ติดตามให้ช่องอะไร
โอเค ตลก ตลก โอเคท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ข้าพเจ้าหน่อยเด้อ บ๊ายบาย แล้วคลิปหน้าอาจจะฝีมือดีกว่านี้เนาะ เพราะตอนนี้เพิ่งหัดเล่น <laughs> ขึ้นแดงแล้วนะ